โอ้ มายามเบ็ด เจอ ไอ้ดุก
พยายามหาปลาดุกเอาแล้วเนาะแบบเนาะ
ไอ้ดุกขึ้นครับไอ้ดุกปลาบืนแหละ โอ้ สุดยอดเลย
ขนาดนั้น ไฟโทรศัพท์เนี่ย
เออ
นี่มันทางยางพอดีนะ
สองหลังอยู่นี่เนาะ
มีสองหลัง
ครับสองตัว สองตัว
สามตัว
สองตัว สองตัวครับเนี่ยขึ้นตรงเนี้ย ปลาบืนเนี่ยเอามาส่งผลงานดู ส่งผลงานดู นี่ว่า เห็นว่ามันขึ้นมามันเคยมา
สามตัว
สามตัวครับ ไอช่อน
หาจับปลาดีกว่า เบ็ดบ่ต้องคิดแล้วเดี๋ยว เบ็ดกระลุ่นลุ่นนี่แหละหามัน ที่ไหน ของไหนขึ้นแล้วก่อนฉันเนาะ
เออ ทางไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
นั่นๆ เขาวะ รุดบ่ โอ้ย
อ่าเป็นไง
รุดรุด
นิ่งนิ่ง
มิ่งเลยคุณน่ะปลา
ปลาหลายเลยนะ
ปลาหลายบ่กิน นิ่ง สองหลังมันบ่สาม ร้อนแปลก สองหลัง
ปลาปืนอยู่หั่นเลย
ฮะ น้ำมันบ่ไหลแล้วนะ ลองมาเบิ่งก็ได้
ปล่อยแบบไหน
กบหน่อยกบหน่อยตัวหนึง กบตัวหนึง
กบเฉย มักแต่เสียงมันฮ้องนั่นล่ะ
ลองเลาะเบิ่งกันเถอะ เพื่อ
สิรอไปถึง
อาจจะขึ้นมาเลาะไปนำคันแท้นะ